เอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากครับนี่เลยเห็นไหมครับนี่เลยนะบรรยากาศทุ่งนาสวยไหมครับใครคิดว่าสวยพิมพ์สวยมาหน่อยครับเดี๋ยวป้าจะพาไปดูบรรยากาศด้วยดีไหมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้วยนะครับเดี๋ยวขอลุกก่อนสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งขอลุกก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มา คุณถาเฝ้ากระเป๋าแป๊บนึงนะ โอเคครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมกับบรรยากาศทุ่งนากันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ป้ามาอัดคลิปวิดีโอไว้ครับพี่ๆเห็นวิวสวยๆแบบนี้ไหมครับนี่เลยนะครับเห็นวิวสวยๆแบบนี้ไหมครับโอเคสวัสดีครับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราก็มาไลฟ์สดตอนเย็นนะครับเพื่อจะแบ่งปันเทคนิคดีๆนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรไม่จบนะครับอยากให้คุณฟังคลิปนี้นะครับและแน่นอนครับวันนี้โอป้าก็ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกท่านครับด้วยบรรยากาศดีๆสวัสดีครับแม่หนิงสวัสดีครับพี่อาร์ตนะครับนี่คือบรรยากาศทุ่งนาเป็นไงครับสวยไหมสวยไหมนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังท้อนะครับแล้วคุณก็เป็นคนที่ทำอะไรไม่จบมันจะแก้ยังไงดีกี่คนในที่นี้ครับที่มีปัญหาเนี่ยจะทำงานหรือจะทำชีวิตส่วนตัวก็ได้แล้วทำไม่จบมีไหมครับใครมีปัญหานี้พิมพ์มาหน่อยครับว่ามีใครมีปัญหานี้ครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีนะครับแล้ววันนี้นะครับอยากจะบอกว่าทำไมเราถึงทำไม่จบนะครับลองกลับไปถามตัวเองดูว่าสิ่งที่คุณอยากได้น่ะมันสำคัญไหมการที่เราทำอะไรไม่จบเนี่ยมันแปลว่าเราขาดสมาธิไม่มั่นใจนะครับหรือไม่มีโฟกัสที่ดีแล้วทำยังไงเราจะมีโฟกัสที่ดีล่ะโอป้านะครับฝึกนิสัยเล็กๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปฝึกอะไรใหญ่ๆเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณฝึกอะไรใหญ่ๆมันไม่ค่อยได้ผลหรอกเพราะว่าสมองมันไม่ชอบใช้พลังงานอะไรนะครับสมองมันไม่ชอบใช้พลังงานครับพอสมองเนี่ยไม่ชอบใช้พลังงานเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรบางอย่างจริงไหมเพราะว่าสมองมันคอยปกป้องเราไว้ให้ปลอดภัยนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยให้ทำจากสิ่งเล็กๆและใช้เวลาสั้นๆก่อนแล้วทำให้สิ่งเล็กๆและสั้นๆนั้นให้เราเคยชินกับสิ่งนั้นและเราค่อยไปทำสิ่งใหม่นะครับเวลาที่คุณได้สร้างนิสัยเล็กๆเสร็จแล้วนะครับคุณก็ค่อยไปเพิ่มนิสัยใหญ่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกที่คุณฝึกอยากทำอะไรให้จบให้ทำเรื่องเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆใคร get ตรงนี้พิมพ์ get ให้หน่อยครับทำเรื่องเล็กๆก่อนแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆนะครับทำไมล่ะครับถ้าเกิดว่าคุณสร้างรูปแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำสิ่งที่เพิ่มปริมาณได้มากขึ้นครับยกตัวอย่างคุณอยากจะลดความอ้วนนะครับคุณวิ่งประมาณ5นาทีสักอาทิตย์หนึ่งพออาทิตย์ถัดไปคุณเพิ่มเป็น10นาทีอาทิตย์ถัดไปอีกคุณเพิ่มเป็น15นาทีค่อยๆเพิ่มครับเหมือนกับเวลาที่คุณไปยกเวทนั่นแหละคุณจะยกทีเดียว10โลได้ไหมไม่ได้นะครับคุณต้องยกจากเล็กๆก่อนนะอาจจะ3โลนะคุณผู้หญิงอ่ะ3โล5โลใช่ไหมครับแล้วก็8โลแล้วก็10โลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยผ่านสิ่งเล็กๆมันจะผ่านสิ่งที่ใหญ่ได้อย่างไรตรรกะมันง่ายมากและมันเรียบง่ายแค่นี้ครับในการใช้ศาสตร์ NLP เพื่อความสำเร็จ ทำอะไรให้จบให้ทำจากนิสัยเล็กๆและใช้เวลาน้อยๆและทำมันซ้ำๆสัก 1-2 อาทิตย์แล้วค่อยเปลี่ยนสิ่งใหม่หรือเพิ่มปริมาณนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้คุณทำอะไรจบได้มากขึ้น และรวมถึงเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะกี่คนในที่นี้ครับสมมติว่าคุณไปไลฟ์สดหรือทำคลิปวิดีโอจบหรือทำเรื่องดีๆคุณแม่งไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยใครมีปัญหานี้ครับที่ไม่เคยขอบคุณตัวเองวันนี้เนี่ยทำไมเราถึงไม่อยากทำสิ่งดีๆอีกครับเพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยไม่เคยถูกคุณชมเลยเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นมากนะครับที่จะต้องชมตัวเองครับเวลาที่คุณทำอะไรบางอย่างเสร็จคืออย่าไปกดดันตัวเองด้วยตัวเลขเลยครับเฮ้ยวันนี้ฉันไลฟ์แล้วไม่ได้ขายฉันไลฟ์แล้วไม่มีคนดู โอเคไม่ต้องไปกดดันตัวนี้ครับให้กดดันตัวเองในเรื่องของที่มันถูกต้องอ่ะเฮ้ยฉันกำลังเติบโตนี่หว่าเฮ้ยวันนี้ฉันกล้าไลฟ์สดมันก็ยังดีกว่ามนุษย์เงินเดือนทั่วไปที่ไม่ทำอะไรมันก็ยังดีกว่าคนที่เขามีปัญหาการเงินแต่ไม่ทำอะไรจริงไหมแต่คุณเป็นคนที่ action แล้วก็ลงมือทำเพราะฉะนั้นอยากให้คุณเนี่ยชื่นชมตัวเองก่อนนอนนะครับหรือตอนเช้าก็ได้นะครับเพื่อมองหาสิ่งดีและพลังงานคือคนที่เขาประสบความสำเร็จและโฟกัสดีเนี่ยเป็นเพราะว่า มันอยากทำซ้ำอีกครับยกตัวอย่างถ้าวันนี้คุณมีร้านอาหารแถวบ้านที่อร่อยคุณอยากกินซ้ำไหมใครอยากกินซ้ำครับพิมพ์นะครับว่าอยากเช่นสมมติว่าเรามีหมูกระทะร้านอร่อยๆเราอยากกินซ้ำไหมครับมีร้านส้มตำอร่อยๆอยากกินซ้ำไหมครับอยากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็ตรรกะง่ายๆครับถ้าคุณทำให้ทุกเรื่องที่คุณทำเป็นของอร่อยนะทำให้เป็นของอร่อยแล้วก็ชื่นชมมันบ่อยๆมันก็จะอยากทำอีกและนี่เป็นวิธีการหลอกให้จิตใต้สำนึกทำงานให้กับเรากลายเป็นคนที่ทำทันทีเป็นคนที่โฟกัสดีใครได้เรียนรู้มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นไลฟ์สดสั้นๆนะครับที่แบ่งปันคุณในเย็นวันนี้เดี๋ยวป้าต้องกลับบ้านละนะครับเพราะว่าค่ำแล้วนะครับวันนี้มาแบ่งปันแบบสั้นๆเนาะนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับนี่โอป้ามาอัดคลิปที่นี่สวยไหมครับใครคิดว่าสวยพิมพ์สวยมาเลยนะครับ ได้เรียนรู้ขอบคุณมากเลยค่ะนะครับอันนี้อาจจะเป็นไลฟ์สั้นๆสำหรับใครที่อยากจะฟังไลฟ์สดตัวยาวหรือตัวสั้นย้อนหลังเนี่ยสามารถไปได้ที่ YouTube โอป้าอีสานนะครับพิมพ์คำว่าโอป้าอีสานตามชื่อโปรไฟล์ได้เลยหรือพิมพ์ที่ Google ก็ได้นะครับคุณก็จะเจอทุกช่องทางนะครับและคราวนี้เนี่ยคุณก็สามารถไปฟังย้อนในไลฟ์สดต่างๆได้รวมถึงคลิปนะครับต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok ต่างๆนานาโอเคไหมสวยใช่ไหมครับเอามาฝากนะครับสวยเนาะโอป้าก็ว่าสดชื่นนะครับวันนี้โอป้าก็พานักเรียนมาอัดคลิปนะครับพานักเรียนมาอัดคลิปที่นี่แล้วโอป้าก็อัดคลิปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเราก็พานักเรียนมาฝึกอัดคลิปนะครับพอดีนักเรียนเนี่ยมาหาอยู่ที่อุดรสวยด้วยใช่ใช่ค่ะสวยมากเลยพี่ก็จะมีนักเรียนนะครับไหนล่ะ อยู่นี่อยู่นี่หมุนกล้องผิดเนี่ยครับมีนักเรียนคนสองคนนะครับมาที่นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเห็นไหมครับ นี่มีทุ่งนาหลายที่มากเลยนะครับที่เรามาถ่ายคลิปที่นี่โอป้าชอบบรรยากาศที่นี่มากข้อหนึ่งมันโล่งนะครับมีเครื่องดื่มให้นะครับแล้วก็มันโล่งมากๆนะครับเนี่ยมีนาใช่ไหมแล้วก็มีเนี่ยอันนี้ก็นาเหมือนกันอากาศดีมากเลยครับแล้วก็มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะมีเสียงจักรจั่นผู้ผิดมีเสียงเขียดเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าอยากจะส่งมอบบรรยากาศดีๆให้ทุกคนด้วยเวลาที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็นำบรรยากาศดีๆมาฝากประมาณนี้นะครับส่วนใครที่อยากฟังย้อนหลังก็ไปที่ YouTube โอป้าอีสานตามที่โอป้าบอกนะครับและวันนี้เนี่ยตอนเย็น1 ทุ่มนะครับเรามีสอน webinar ฟรีเกี่ยวกับ NLP เรื่องการกำจัดความเชื่อนะครับแบบเก่าๆแล้วก็สอนเทคนิคการไลฟ์สดครับในค่ำคืนนี้ใครที่อยากเรียนฟรีในวันนี้นะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับใน TikTok นะครับคุณก็จะสามารถเข้าเรียนฟรีได้ บรรยากาศดีใช่ไหมพี่ใบบุญดูซี่ดูซี่นะพี่ใบบุญดูซี่นะครับแม้มีเสียงนกด้วยนะครับนี่สวยเนาะสวยเนาะ เนี่ยครับโอป้าก็อัดคลิปตามแถวนี้ล่ะนะสวยมากเลยขอบคุณครับพี่ใบบุญนี่สวยไหมสวยไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเข้ามาเรียนรู้ NLP ในวันนี้เรื่องความเชื่อซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับคุณ1 ทุ่มวันนี้นะครับเจอกันขอบคุณครับเนี่ยก็อยู่กับเนี่ยครูธงครูถาอยู่กับน้องสานะครับ นะครับนี่พามาอัดคลิปนะครับ อันนี้พา นักเรียนมาอัดคลิปอีกคนนึงยังอยู่อีกที่นึงอยู่นะครับเป็นยังไงวันนี้อัดคลิปเป็นยังไงบ้าง วันนี้อัดคลิป
เรียบร้อย ได้ 8 คลิป
เรียบร้อย วันนี้ได้8คลิปโอ้วันนี้อัดได้8คลิปนะครับ คราวนี้อัดได้8 คลิปสุดยอดไหมครับปกติเนี่ยเราอัดไม่จบใช่ไหมเอางี้
สุดยอดมากสวย สวยงาม ใช่วันนี้
ปก ติครูถาใช่ครับครูถาปกติครูถามีปัญหาที่ว่าเฮ้ยอัดคลิปไม่จบทำอะไรไม่จบแต่วันนี้ด้วยแรงกดดันนะครับโอป้านั่งอยู่ใกล้ๆนะครับก็เลยจบเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือวันนี้เราจะต้องยอมรับความกดดันอยู่กับมันให้ได้นะครับแล้วก็กล้า transform เปลี่ยนแปลงตัวเองบางครั้งน่ะเราคิดว่าเราทำไม่ได้จริงไหมครูถาแต่สุดท้ายเราก็ทำได้แล้วครูถาเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าเฮ้ยตัวเองทำอะไรไม่จบอ่ะลองเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ทำอะไรไม่จบเพราะว่าเวลาอันนี้ก็อยากเรียนอันนี้ก็อยากเรียนรู้สึกว่าเราจัดการบริหารเวลาไม่ถูกเพราะว่าเราทำงานประจำด้วยแล้วก็มีเหตุการณ์ก็คือพ่อไม่สบายเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก็มีปัญหาเนี่ยค่ะคือ ไม่สบายนะสามีไม่สบายอย่างนี้เราต้องดูแลนะคะวิ่งไปวิ่งมาเอาไปเอามาเราบอกว่าเอาออนไลน์เอาอยู่ไว้ก่อนนั่นแหละค่ะเราก็เลยพอหยุดแล้วมันรู้สึกว่ามันก็สบายดีเดี๋ยวเราค่อยทำก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆจากวันที่1 2 3 มันก็จะกลายเป็นหลายวันขึ้นเนาะ
ยินนะ
ทำให้ไม่เรียบร้อยงานไม่เรียบร้อยแต่ก็มาพบโอป้าเนาะบอกว่าเพื่อนจะมาเราก็ดีใจเราอยากจะเจอเพื่อนด้วย
อืม
แล้วก็มาแล้วก็ได้พลังงานได้พลังใจได้พลังความรู้และหลายๆอย่างเราก็ลุกขึ้นมาทำต่อค่ะ แต่เราก็ไม่เคยที่ว่าจะหยุดนะแต่คือในช่วงนั้นมีปัญหาในชีวิตเนาะ ครอบครัวด้วย ก็เลยหยุดพอหยุดแล้วมันก็หยุดยาวนะประมาณ10 กว่าวันนะคะค่ะไม่ได้ไลฟ์สดต่อไปก็คงจะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด
อืม
เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ส่งเข้ามีคลิปมีอะไรออกมาเหมือนเดิมค่ะ
ถูก
อันนี้คือสัญญาว่าจะทำ
อย่าง อย่างว่า อย่างวันนี้เนี่ยเป็นบทเรียนหนึ่งนะครับที่ให้กับครูถาไปแล้วก็ให้พี่ๆด้วยในคืนนี้เนาะ คือบางคนเนี่ยเอาตัวเลขนะยอดเงินมาวัดว่าตัวเองน่ะไม่ดีพอไม่มีผลลัพธ์ใช่ไหมเป็นเหมือนกันเลยโอ้โห
เป็นเหมือนกัน
พี่อาร์ตนักขายสายโบบะเป็นเหมือนกันเลยครับนั่นไงมีเพื่อน high five
มีเพื่อน
ให้ high five หน่อย high five หน่อยคือเอาง่ายครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีสมาธิโฟกัสไม่ดีนะมันแก้ได้นะคือบางครั้งเนี่ยถ้าเรื่องที่เราทำมาสำคัญเนี่ยก็โฟกัสเรื่องนั้นแต่อย่างที่บอกครับวันนี้เราครูถาเนี่ยเขาต้องทำคลิปใช่ไหมเขาอยากจะสร้างตัวตนใน YouTube เงี้ยเป็นต้นหรือ TikTok เนี่ยจำเป็นมากเลยครับที่คุณจะต้องยืนหยัดในเส้นทางนี้และการโฟกัสเนี่ยโอป้าบอกครูถาว่าอะไรนะ อย่าไปวัดที่ยอดเงินถูกไหม
ใช่
คือบางครั้งเนี่ย
เราตั้งใจทำให้
ใช่
มันดีที่สุดวันละ 1%โอ๊บจะบอกว่าวันละ1%ที่เราพัฒนาตัวเองทุกๆวันปีหนึ่งก็ได้365%
อืม อืม ถูก
นี่แหละค่ะเราก็ลุกขึ้นมาทำต่อค่ะ
เพราะว่าสิ่งสุดท้ายนะครับเวลาที่เราเอาเรื่องเงินมาวัดเช่นโอ้ฉันไลฟ์สดตั้งนาน follow ไม่ขึ้นยอดวิวไม่มีเงินอันนี้กดดันกว่าไหมแต่เปลี่ยนใหม่โอป้าบอกครูถาว่าครูถาทำมาปีนึงแล้วเนี่ยจากคุณครูข้าราชการที่ทำรูปทำวิดีโอไม่เป็นทำ YouTube ทำ TikTok ไม่เป็นคิดคอนเทนต์ก็ไม่ออกแต่วันนี้สามารถที่จะคิดคอนเทนต์ออกทำวิดีโอทำไลฟ์เป็นแสดงว่าวันนี้เขาโตขึ้นจากเมื่อก่อนใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับใช่ไหมครูถาคุณโตขึ้นจากเมื่อก่อนเห็นไหมพอคุณคิดแบบนี้มันจะรู้สึกดีกว่าที่คุณจะทำเงินหรือไม่ได้ทำเงินใช่ครับสุดท้ายเนี่ย จริงค่ะกดดันกว่า ปกติเนี่ยถ้าเราเอาเงินไปวัดใช่ไหมเฮ้ยปีนึงฉันขายของไม่ได้ฉันไม่ได้เงินจาก YouTube เลยฉันไม่ได้เงินจาก TikTok เลยแบบนี้กดดันว่ะแต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เนี่ยครูถาไม่เคยทำวิดีโอมาก่อนไม่เคยทำคลิปวิดีโอมาก่อนนะแล้วก็ไลฟ์สดคิดคอนเทนต์ไม่เป็นอ่ะคือทำไม่เป็นทั้งอย่างนึงแต่วันนี้พอครบปีหนึ่งครูถาทำเป็นแล้วนั่นหมายความว่าถ้าเราทำเป็นแล้วเราก็ต้องไป step ต่อไปคุณเข้าใจไหมครับมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ไปแค่ครั้งเดียวมันไปที่บันไดขั้นที่1 2 3 4สมมติว่าบันไดมี10ขั้นแล้วคุณจะได้เงินล้านตอนนี้ครูถาผ่านบันไดขั้นแรกไปแล้วแสดงว่าการก้าวข้ามผ่านตัวเองเนี่ยก้าวข้ามผ่าน comfort zone ที่จะขึ้นไปเลเวล2คืออะไรครับฉันเนี่ยทำเป็นแล้วคราวนี้เลเวล2ฉันก็แค่พัฒนาจากสิ่งที่ฉันมีแสดงว่าวันนี้เนี่ยครูถาเนี่ยมีความรู้ mindset มีความรู้อะไรนะวิดีโอกับไลฟ์สดเขาทำเป็นแล้วเลเวล2ก็แค่พัฒนาให้ดีขึ้นใช่ไหมใช่ไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่หน่อย คือมีแล้วก็ดีสุดๆนะเพราะมันเติบโตแต่ถ้าจะดีกว่าคือพัฒนาจากสิ่งที่ตัวเองทำเป็นแล้วเช่นถ้าทำ YouTube เป็นเฮ้ยแต่ภาพยังไม่สวยปรับภาพได้ไหมทำคอนเทนต์เป็นแต่ว่าคอนเทนต์ยังไม่โดนเท่าไหร่อ่ะปรับเรื่องคอนเทนต์ไหมนี่แหละครับเลเวล2พอเลเวล3คืออะไรอ่ะสมมติว่าคุณปรับละแล้วคุณเริ่มจูนลูกค้าได้คุณก็ค่อยมาฝึกขายเพิ่มในสิ่งที่คุณพัฒนาจากเลเวล2เข้าใจปะชีวิตน่ะมันต้องไป step by step เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูถาเป็นเส้นบางๆระหว่างการที่ทำเป็นแล้วและจะต้องก้าวข้ามผ่าน comfort zone เพื่อขึ้นไปสู่ step 2ก็คือทำสิ่งเดิมนี่แหละแต่พัฒนามากขึ้นเข้าใจไหมอย่างเช่น
ค่ะทำไปเรื่อยๆทำต่อเนื่อง
ไม่ใช่คำว่าทำไปเรื่อยๆอย่างยกตัวอย่างเช่นครูถาเนี่ยไลฟ์สดไปแล้วทำคลิปไปแล้วก็แค่เปลี่ยนใหม่ทำคลิปให้สวยขึ้นไปฝึกใส่ตัวอักษรให้มีองค์ประกอบมากขึ้นหรือไลฟ์สดเนี่ยปกติเนี่ยไม่มีการเชื่อมคนดูเลยอาจจะฝึกเชื่อมคนดูเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันเป็นการพัฒนาให้มันดีมากขึ้นนั่นคือเลเวล2แต่คนส่วนใหญ่ครับคุ้นชินกับเลเวล1เอ้ยกูทำไปแล้วไม่เห็นจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มนี่นั่นแหละครับแม่งโคตรเป็นหลุมพรางจริงไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่สวัสดีครับพี่เอิญพอมันเป็นหลุมพรางอย่างเงี้ยครูถาจะอยากฝึกอีกไหมคำตอบคือไม่ครับถ้าจิตใต้สำนึกต้องเลือกระหว่างสิ่งใหม่กับสิ่งเก่ามันจะเลือกสิ่งเก่าก็คือความคุ้นเคยที่แค่ทำวิดีโอเป็นแค่ไลฟ์สดเป็นแต่ไม่ได้คิดจะทำให้มันดีมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นโจทย์ของครูถาในวันนี้ก็คือโอเคปกติฉันทำคลิปฉันพูดไม่เก่งฉันจะฝึกจนกว่าฉันจะพูดเก่งหรือฉันจะไลฟ์สดจนกว่าฉันจะไลฟ์สดเก่งอันนี้เป็นต้นใครได้เรียนรู้มากขึ้นครับโอเคสวัสดีครับพี่เอิญและทุกท่านนะครับใครได้เรียนรู้มากขึ้นครับ
ค่ะ ทำต่อเนื่อง
มีอยู่แล้วนี่คือเลเวล1เลเวล2คือเอาสิ่งที่มีพัฒนาให้เจ๋งมากขึ้นเช่นพูดเป็นอยู่แล้ว
เห็นไหม
คือพูดไลฟ์สดไปแล้วก็ฝึกคอนเทนต์ที่มันเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับลูกค้ามากขึ้นพูดคอนเทนต์ที่ตลาดมันต้องการมากขึ้นเช่นตอนนี้ตลาดสนใจอะไรลองโควิดใช่ไหมอะไรอีกเงินเฟ้อน้ำมันอันนี้เป็นต้นหรือผู้ว่ากทมเนี่ยคุณก็ฝึกเชื่อมลูกค้าด้วยสิ่งใหม่ๆแทนที่คุณจะพูดแบบเดิมอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับใครทำได้พิมพ์ทำได้มาเลยครับอันนี้ครูถาเข้าใจเนาะ
โอเคค่ะเข้าใจค่ะ
เนี่ยสอนไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยเห็นไหมเลิศ
สอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ครูถาก็แค่ก้าวข้ามผ่าน comfort zone นะที่เรียกว่าทำสิ่งเดิมนี่แหละแต่มันดีกว่าเดิม ยกตัวอย่างอย่างเมื่อก่อนโอป้าก็ทำคลิปวิดีโอพูดช้าพูดไม่รู้เรื่องต่อไปก็ต้องพยายามร่างคอนเทนต์ก่อนในสมุดเราเอ่ยสมุดเราโชว์หน่อยเอาสมุดมาในกระเป๋าโอ๊บมาโชว์หน่อย เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับเราก็มาอัดข้างนอกเปิดเลยตรงนี้นะครับเดี๋ยวแม่งโคตรเดียวเลยทำได้สุดยอดครับลองเปิดหน้าที่ทำคอนเทนต์ให้ดูหน่อย
โอเค
ยศหน้าคอนเทนต์หน้าล่าสุดเปิดโชว์
ตัวนี้ใช่ไหม
อย่างอันนี้นะครับโอป้าก็เห็นไหม ก็ออกแบบนะครับออกแบบคอนเทนต์ให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ยกตัวอย่างนะอันนี้ก็คือสอนครูถาไปแล้วเอามาแชร์ไปพี่นะครับยกตัวอย่างเราเป็นคนที่ทำคลิปเป็นแล้วทำไลฟ์เป็นแล้วแต่แม่งยังไม่เจ๋งอ่ะคนแม่งยังไม่อยากดูคุณก็ต้องทำการบ้านกับตัวเองครับถือไว้คุณก็ต้องทำการบ้านกับตัวเองครับว่าเฮ้ย
เขียนออกมาเลย ไปใกล้
คอนเทนต์อะไรที่มันน่าจะตอบโจทย์ผู้คนคุณก็ทำใส่สมุดเอาไว้เข้าใจใช่ไหมครับว่าคุณมีโน้ตบันทึกไว้เห็นไหมขนาดโอป้ามาครูถาก็เห็นจัดๆว่าโอป้าทำสิ่งนี้อยู่เพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางแผนคอนเทนต์คือเมื่อก่อนครูถาทำเป็นแต่ไม่ได้วางแผนก็แสดงว่าวันนี้เปลี่ยนใหม่ฉันทำเป็นแล้วแต่ฉันแค่วางแผนเพิ่มคุณคิดว่าเลเวล2ครูถาจะ challenge และดีขึ้นไหมครับใครคิดว่าดีขึ้นพิมพ์ดีขึ้นรวมถึงตัวคุณเองด้วยเหมือนกันเพราะอะไรมันมีการวางแผนเนี่ยโอป้าวางแผนตลอดเลยว่าจะทำอะไรยังไงเนี่ยครับเนี่ยมีคอนเทนต์ตลอดเลยนะครับเนี่ยว่าจะทำอะไรยังไงเห็นไหมครับก็จะมีการออกแบบไว้เลยว่าฉันต้องทำสิ่งนี้สิ่งนั้นฉันจะต้องพูดสิ่งนี้สิ่งนั้นนะครับใช่ครับ เห็นไหมต้องวางแผนเพิ่มน่ารักจังเลยนะครับ น้องอาร์ตบอกว่าน่ารักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือทำเป็นแล้วก็แค่เพิ่มการวางแผนเพื่อให้การพูดอยู่ใน scope ที่เราออกแบบเอาไว้นั่นก็คือการมีสคริปต์โอเคไหมแต่ไม่ใช่ว่าท่องสคริปต์อย่างเช่นทำวิดีโออยู่
ๆอืม
สวัสดีสวัสดีนี่มันนักข่าวช่องวันนี่หว่าผู้ท้าสุดยอดแล้วเห็นไหมเพื่อนบอกนะเห็นไหมครับมันก็จะมีโพยเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกศิษย์มาเนี่ยก็ต้องมีโพยอันนี้เป็นต้น
ขอบคุณค่ะ
ใครได้เรียนรู้มากขึ้นครับใครได้เรียนรู้มากขึ้นว่าคุณแค่ขยับหรือขยาย comfort zone เพื่อจะไปเลเวลใหม่อันนี้ครูถา get เนาะนะครับ
ค่ะเจ็บเจ็บนะคะ
ตอนนี้แสดงว่าครูถาต้องฝึกวางแผนนะฝึกวางแผนแล้วก็
วางแผนจัดเวลาค่ะ
อย่าเพิ่งจับเวลาเดี๋ยวฝึกวางแผนก่อนแล้วก็ร่างสคริปต์เหมือนที่โอป้าบอกนะฝึกวางแผนแล้วก็ร่างสคริปต์ตามที่โอป้าบอกแล้วจากนั้นก็แค่จัดเวลาทุกคนครับคุณอยากไปเลเวล2ทั้งที่คุณทำเป็นแล้วอยากสร้างรายได้ให้มั่งคั่งขึ้นคุณแค่วางแผนสคริปต์วิดีโอหรือไลฟ์สดคุณเพิ่มแล้วก็แค่จัดเวลาให้กับมันเช่นฉันจะไลฟ์สดทุกวันจันทร์9 โมงเช้าฉันจะไลฟ์สดจันทร์พุธศุกร์ทุก9 โมงเช้าคุณก็แค่ทำตามสิ่งนั้นครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะทำเนี่ยไม่จำเป็นต้อง 100% ก็ได้ ทำงานนั้นให้จบเพียง 80% นั่นก็เลิศแล้วครับ นั่นคือหลักการของความสำเร็จนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านละ เดี๋ยวครูถาอยู่ต่างอำเภอนะครับ โอเค วันนี้เราสองคนต้องบ๊ายบายทุกคนแล้ว ใครอยากฟังย้อนหลังไปที่ YouTube โอปป้าอิสานได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณค่ะน้องอาร์ตขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ